ครับพี่น้องครับมาอีกคลิปครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิงอ่าบรรยากาศนะครับผม
ก็ เออทราบกันเนาะ
โอ้
เออ
คนเยอะมากเลยครับ
ขออนุโมทนา อนุโมทนา ทั้ง ทั้งมาขาดทั้งมาขาดเด้อ
แมนแมน
ผู้บริจาค
เพิ่นขามมาได้นี่บ่ครับเพิ่นขามทางนี่บ่ครับ
เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
เพิ่นพี่น้องเพิ่นขามทางใด
มีโชคมีชัยอาคู่สู่สุขคนเด้อ
โอ้เพิ่นลงทาง
อ่า
โอ้ทางพุ่น
อนุโมทนาอนุโมทนาสาธุสาธุ
มานี่คือบรรยากาศการความแม่น้ำโขง
เออ
ขยับเข้ามาขยับเข้ามาหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทอย่าต้องมีอย่าลงหนึ่งร้อยบาทสาธุที่เองได้เออเออ
เออ ตั้งตรงไปเด้อ
สาธุสาธุ
ญาติโยม ตั้งตรงไป
เออไป
แต่ว่าบ่มีโรงทานเนาะ
ทางนี้
นี่เราไม่ต้องมาก
มองเองคือการ
เออ
รับการบริจาค
เออไปไปไปผูกแขนเข้ามาเอาเงี้ย
ทางเด้อ เอาตัวงานที่ของเราเด้อ
เออ เอาเอาลูกเอาสาธุคำพูดล้นเกิดคำพูดล้นเกิดคำพูดล้นเกิด
ของคือของ เด้อ ของอื่นเพิ่นก็รับบริจาค
เออเราต้องมี
เมื่ออื่นนะ
เออเอาเนี่ยเราเอาเราต้องมี
มอง รับการบริจาคบูรณะ
เราต้อง เออใจเย็นๆใจเย็นๆเปล่าใจเย็นๆมามามาอ้าวคำพูดล้นเกิดคำพูดล้นเกิดเราต้องพูดก้อนเราต้องพูดก้อนเราต้องพูดก้อน เออพี่น้องมันจะฟังสปปลาวจอนพี่น้องฟังไทยจอนจอนทุกคนใครมีเท่าไหร่หยอดลงไป เออ สิบยี่สิบหยอดลงไปโลกหยอดลงไปจะขอฝ่ายน้ำเงินมันโมเป็นขอจะฝ่ายกันได้ อ่าเอาเอาสาธุสาธุสาธุ อ่าขยับเข้ามาขยับเข้ามาเอาหยอดหยอดหยอดเออหยอดหยอดหยอดสาธุสาธุ อ้าวหยอดลงมาหยอดลงมาสาธุแม่สาธุหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทสาธุ เอาหยอดลงหยอดลงหยอดลงไปหยอดลงไป เอาไปต้องไปหนึ่งร้อยบาทเอา
พระอยู่ไส บ่จักคือกันองค์ตือองค์ตือ
หนึ่งร้อยบาทจ้า
ใช่อ่ะ
สาธุสาธุ
ถามเพิ่นตัว บ่แม่น
อ่า มามามาเออมามามา
มีข้างในอีก
เออ
บ่แม่นในโบสถ์ได้บ่
มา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 หยอดลูกหยอด
บ่เพิ่นเขาไปเบิ่งติล่ะ
สาธุสาธุเดี๋ยวอาหาบอกเขาให้กันเออเอาอายุพอเอา
ถามเพิ่นติล่ะ
เนี่ยนี่กูบอลถือมาเนี่ยสาธุสาธุ เออคำพูดล้นขึ้นคำพูดล้นขึ้นนะลูกเด้อ อ่าคำพูดล้นขึ้นคำพูดล้นขึ้นเอามาอีเมียมาขยับเข้ามาขยับเข้ามาไม่ต้องรีบ เออ จ้า จ้า เออพี่หนาว่าไม่ได้เมียเด้อ เออสาธุสาธุหยอดลงลูกหยอดลงสาธุสาธุคำพูดล้นขึ้นคำพูดล้นขึ้น เออ เมื่อแรกเมื่อแรกผมว่าพวกยิงสักวัน แล้วสาธุสาวหน่อยจะประเทศเมื่อแรกนี่เออลาบลงกระโดดได้
สาธุเด้อพี่น้อง
เออ
เข้าไปนะเข้าไปใน
สาธุ เออผ่านไปไม่มาหลายเลยเราโดนเดี๋ยวเออสาธุ สาธุนั่งลงนี่ เออเราก็นั่งลงให้คอยเห็นดิแต่ที่ยืนเห็นหยัง เออ อ้าวขยับเข้ามาลูกขยับเข้ามาหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทสำหรับเหลือหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ เออหนึ่งร้อยบาทลูกหนึ่งร้อยบาทอ้าวสาธุแม่สาธุคำพูดลดขึ้น
เต้ยในสิกราบสิกราบ กราบอยู่นี่
คำพูดลดขึ้น เออมาเรียนโลกท่าน เออที่หลวงตาจะไป
อ่า
ไปหาเจ้าวัดไปหน่อยเนี่ย เออไปหาเจ้าวัดนั่นแม่เด้อ โรงทานจากคุณทริเออโรงทานจากคุณทริ
ครับ มาหอดแล้วล่ะ
เออได้จากคุณทริไม่ลงทานตามประโมงเออเขาพัด แม่ก็จะไม่ตอบไปยังอีกไง เออ เอามามา เออหยอดหยอดหยอดลูกหยอดหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท สาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุ อ่าหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทสาธุสาธุ เอาหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเอาผู้บ่มีไฟครับ สาธุสาธุสาธุลูกสาธุก็ดีบ่มีไฟ
ไป เอา
เออมามาเข้ามาเข้ามาใจเย็นไม่ต้องใจร้อน
เกือบเฮาอยู่ทางไหน
นี่ไงเจ้างามผู้โมเลยไปเบิ่งแล้ว เออแต่ออกมาในวิหารไอ้เจ้าก็ถอดหมวกนะก็ให้ดูว่าเจ้างาม เออ เออ อ้าว เออเป็นคนสวยเป็นได้หรอ เออ เออเราเราคนสวยเนาะเออเราก็บอกกันเลยเนาะ
ฟังสายได้ ฟังสายได้
อ้าวเอาแม่อ้าวว้าว
ข้างในคือหยัง อุ้ยพุ่นน่ะ
อ้าวบ่เป็นหยังอ้าวคนลืมบ่เป็นหยัง
อ๋ออันถวายอัน
คนเห็นประจำบ่เป็นตาสั่ง
แม่น ไป
เออ แจกให้เรามันหาเอาสิเราจะสิไปเลี้ยงมือนะเอ้าไปจะให้ เออหยอดลงหยอดลง
โอ้ไปใส่หน้ารถนะคือ
อ่าเอาลงเอาหนึ่งร้อยบาทลงหนึ่งร้อยบาทสาธุหยอดลงเมียหยอดลงไปขึ้นข้างหน้าไปขึ้นข้างหน้าไปขึ้นข้างหน้าอย่ามาขึ้นข้างทาง
เดี๋ยวสิมาเลาะอยู่ ใส่หน้ารถไหม
เออ ท่านหลวงตาบอกผมฟังเลย
บริจาคเด้อ
เออ
เออ
ท่านบอกแค่ว่าง่าย
มีความ ทำความถูกก็ว่ากัน
ไปเฮา ย่างไป
เออ
เออห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท
ท่านบอกท่านพีกับผมฟัง
อ่าหนึ่งบาท
นี่ดิเขาขืนมาแต่นี่มา
เออไปขึ้นข้างหน้าไปขึ้นข้างหน้า
ร่วมบริจาคได้เด้อ
เอาหยอดลงลูกหยอดลง
ปล่อยปลาปล่อยหยังไหม
บริจาคเด้อ
มีแม่หยอดลงหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท
เดี๋ยวมื้อแรกสิมาอีกอยู่เด้ มาปล่อยปลาปล่อยหยัง
เอาหยอดลงแม่หยอดลง เออ
ข้าวเมาสารคาม ตะการ
อ่ะมามองนี้ได้อ่า
ไปหอดบขสออกจากบขส
อ่าอ่าอ่านี่สามขั้นตอนมา
มีแต่สีขาวแค่นแหละ
อ่า
ข้าวเมาสารคามนิ่งหนองละวานไหม
เอออ่า มองนี้เพื่อนเลยเอามองนี้ก็ จะไปหาเพื่อน
เอาเงินให้เราก่อน
เออมา
อ่ะ
อ่าโยมเป็นบริจาคตรงตามได้
เออพี่น้องตั้งฟังตั้งฟังสายเมื่อไหร่กันเนาะ เมื่อไหลเลยเนาะ มานอนอยู่นี่
เต้ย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  มันหมานมันหมานเด้อมันหมานเด้อ
ขอบพระคุณหลายๆครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เต้ยเต้ยเต้ย
ไอ้บ่มีเงิน เพิ่นก็ยังให้เรา ส่วนทางฝั่งซ้ายเนาะ ดีค่ะแค่ผู้สาวบ้านเวิร์นอยากไปหาเด้ผู้สาวบ้านเวิร์นนี่เนาะ
ด้วยนะ ถ่ายคลิปเรียวกัน
ขอบใจหลายเด้อ
สาวบ้านเวินบังเอิญได้พบเจ้า น้องขายเหล้าสงกรานต์หักเสียงดี ขายของแก้มหลายหลากมากมี น้องบอกอายว่าบ่ได้ดอกนะ เรารับเขามาเจ้าอย่ามาลวดลาย อย่าโลเลกินแล้วก็ต้องจ่าย รินมาให้อายตามสบายเลยนาง รินเรื่อยเรื่อย รินทีที เหล้าที่ฟรีนั้นก็บอกเป็นอย่าง กินบ่ใจ
เอาแล้ว
อยากร้อยร้อยรังกินแล้วเอวบาง ไปเอาเงินอยู่เฮือน
เงินอยู่ใส่เนาะสิไปนำมาอยู่ใส่ละเงินมา
ไปเลยง่ายไป พูดอ่ะ โอ้
ให้จื้อจำแน่เมียเราให้จื้อจำแน่เมียเรายามกี่เขาเมียเจ้าก็สอนยามบ่ค่อยอยากมวน ยามบ่ค่อยอยากมวนอย่ามากวนอย่ามาอ่อนอ่อน กลับไปนอนยามหลับไม่กลับไปนอนอ่อนอ่อนอ่อนเอามา
เอาคือเดาดีแท้เดาเดาเดา เฮ้ยเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะอุ้ย
ขอบคุณครับ
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ